ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครสวรรค์ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆ รวมทั้งผู้ด้อย ผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้รับการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว บริหารงานโดย นางชมัยพร ภัทรเรืองชัย ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบรรพตพิสัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอบรรพตพิสัย รักษาการผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเก้าเลี้ยว ภายใต้ตามหลักธรรมาภิบาล โดยการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 4 สกร.อำเภอเก้าเลี้ยว ได้มีการประชุมระหว่างผู้บริหารและบุคลากร เพื่อวางแผนปฏิบัติงาน มีการทำคำสั่งเพื่อมอบหมายงานให้ปฏิบัติตามหลักวงจรเดมมิง PDCA และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบในการดำเนินงานตามแผนและโครงการ มีการปฏิบัติงานและสรุปงานตามแผนที่กำหนด ทั้งงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย และงานตามนโยบายเร่งด่วน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ โดยมีการนิเทศติดตาม เพื่อให้คำแนะนำและเป็นแนวทางในการดำเนินการจัดกิจกรรมให้แก่ครูและวิทยากร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายตามภารกิจหลักของ สกร.อำเภอเก้าเลี้ยว งานการศึกษาขั้นพื้นฐานในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 หลังจากที่รัฐบาลได้ประกาศมีการผ่อนปรนและคลายล็อกเรื่องสถานการณ์โควิด-19 ทั่วประเทศ ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ได้ดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานได้อย่างเต็มรูปแบบ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พบกลุ่ม ทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยมีครู กศน.ตำบลทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนตามแผนการสอนรายภาค KL Media Learning 5.4 ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คณะครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยวได้จัดทำขึ้น เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ รวมถึงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน โดยใช้กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยจัดโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นการสร้างโอกาสทางการศึกษา เพื่อให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ ตามกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ได้ดำเนินงานตามเป้าหมายทั้งสิ้นจำนวน 1,232 คน งบประมาณที่ใช้ 744,919 บาท อาทิเช่น โครงการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว We are Ready ในการแนะแนวทางและเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาให้ก้าวไปข้างหน้าก้าวอย่างมีคุณภาพ โครงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาสกร.อำเภอเก้าเลี้ยว ด้วยกระบวนการลูกเสือ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมนำจิตอาสา ห่างยาเสพติด และใช้ชีวิตวัยรุ่นด้วยความปลอดภัย โครงการสกร.อำเภอเก้าเลี้ยว ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้เรื่องเพศวิถีศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แห่งวัฒนธรรมทองของกรุงรัตนโกสินทร์ และโครงการที่ส่งเสริมด้านวิชาการต่างๆ เป็นต้น งานการศึกษาต่อเนื่องประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 4 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ได้มีการประชุมเพื่อวางแผนในการจัดสรรงบประมาณตามกลุ่มเป้าหมาย ที่ได้รับการจัดสรรเงินงบประมาณจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครสวรรค์ โดยยึดหลักการดำเนินงานตามคู่มืองานการศึกษาต่อเนื่อง โดยมีครูและบุคลากรของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ลงพื้นที่ในการดำเนินงานเพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ และนำมาวางแผนการทำงาน เพื่อให้มีความสอดคล้องตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 102 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 11,730 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น โครงการสกร.อำเภอเก้าเลี้ยว ร่วมใจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย และป้องกันภัยโรคไข้เลือดออก โครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 29 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 11,600 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการเกษตรและพึ่งพาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 72 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 26,800 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น โครงการธนาคารขยะเพื่อชุมชน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 492 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 135,800 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น หลักสูตรการทำปอเปี๊ยะทอด หลักสูตรการทำลูกประคบสมุนไพร หลักสูตรการทำสเต็กหมูพริกไทยดำ เป็นต้น ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 65 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 46,050 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากยางรถยนต์ หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย เป็นต้น 1 อำเภอ 1 อาชีพ ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 18 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 9,750 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น หลักสูตรการแปรรูปมะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นต้น งานการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 4 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ได้มีการประชุมเพื่อวางแผนจัดสรรงบประมาณ กลุ่มเป้าหมายตามที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเก้าเลี้ยว เป็นผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ เพื่อให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ตามบริบทพื้นที่ของอำเภอเก้าเลี้ยว ซึ่งเป้าหมายในการดำเนินงานจำนวนทั้งสิ้น 2,220 คน มีจำนวนผู้รับบริการรวม 4,024 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 45,535 บาท และมีบ้านหนังสือชุมชนจำนวนทั้งสิ้น 26 แห่ง โดยมีการดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ อาทิเช่น โครงการเด็กปฐมวัยเรียนรู้สร้างสรรค์ปลอดภัย โครงการ New Book Library Delivery หนังสือแนะนำ โครงการนิทรรศการวันสำคัญ เหตุการณ์ปัจจุบันต่างๆ โครงการหมุนเวียนสื่อสู่ชุมชนเก้าเลี้ยว เป็นต้น นอกจากนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ยังดำเนินงานโครงการตามจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษสำหรับงานบริการและการค้าขาย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 15 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 17,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจัดส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2566 ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 130 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 9,100 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ประจำปี 2566 ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 60 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 13,840 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 จากการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 4 ที่ผ่านมา ได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการฝึกอบรม และพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะได้นำมาพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น โครงการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบกระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา สังกัดสช.และกศน.ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 18 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 การฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง ATC รุ่นที่ 1/2566 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในการจัดทำสื่อวิดีทัศน์ภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำสื่อมัลติมีเดียส่งเสริมการอ่านออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดการความรู้ Knowledge Management KM เป็นต้น รวมถึงการสนับสนุนการดำเนินงานต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่มีเป้าหมายร่วมกัน เพื่อทำกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างองค์กร ให้มีความเสมอภาค และเรียนรู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยวได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ระดับคุณธรรมต้นแบบตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดผู้ผลิตคลิปวิดีทัศน์ภาษาเพื่ออาชีพ ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีทัศน์ภาษาเพื่ออาชีพระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดคลิปวิดีทัศน์ภาษาเพื่ออาชีพ ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำ ประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลชมเชยการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน. ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม เรื่องบ้านประหยัดพลังงานจากกล่อง UST ระดับเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 รางวัลชมเชยการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน. ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมจากขยะ เรื่องเครื่องกรองอากาศจากวัสดุเหลือใช้ ระดับเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว มีการประชาสัมพันธ์โครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ www.kal.ac.th ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเก้าเลี้ยว จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และพัฒนาคนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เป็นคนที่ดี คนที่เก่ง และมีคุณภาพต่อไป
ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ